มีที่มาจากแหล่งใดนะคะจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วหรือไม่และจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหากภายในสองวันยังไม่ได้รับคำตอบก็จะเดินทางเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปชและสสของพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการพบศพหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามศพในอำเภอแกลงจังหวัดระยองว่าเรื่องนี้ได้ประสานให้แกนนำนปชในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบอีกทั้งจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด แต่โดยส่วนตัวยังไม่อยากสรุปว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากการชุมนุมทางการเมืองหรือไม่เพราะยังไม่ทราบที่มาของศพชัดเจน
ยังไม่อยากจะสรุปหรือพูดออกไปว่า น่าจะเป็น ผู้ที่เสียชีวิตจากการชุมนุมทางการเมืองหรือไม่อย่างไรเพราะว่า เราก็ไม่อยากจะให้ ผู้เสียชีวิตหรือศพที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่มาที่ไปชัดเจนเนี่ย ถูกหยิบยกเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในทันที แต่ว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับความกระจ่างครับ และผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองก็ไม่ควรจะทำให้เรื่องนี้ยืดเยื้อยาวนานออกไป น่าจะอธิบายความชัดเจน ให้กับประชาชนได้ น่าจะมีการนำเอาศพเหล่านั้น มาตรวจสอบมาพิสูจน์นะครับ ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไร
อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะสามารถอธิบายและพิสูจน์ทราบที่มาการเสียชีวิตได้แต่หากภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังไม่มีความชัดเจนก็จะไปสอบถามความคืบหน้ากับตำรวจผู้รับผิดชอบคดี ด้านนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานกลุ่มนปชระบุว่าต้องดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดซึ่งหน้าที่นี้รัฐบาลจะต้องทำให้ชัดเจนเพราะการพบศพจำนวนมากถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะเนื่องจากระบุว่าการชุมนุมทางการเมืองน่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า เก้าสิบสอง คนและในส่วนตัวยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ชัดเจนว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ศพที่พบนั้นจะมีแนวร่วมนปชด้วยหรือไม่
ทางด้านของสมาคมพุทธประทีปหลังสวนจังหวัดชุมพรซึ่งก็เป็นต้นเรื่องของการย้ายศพไปที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะคะว่าทั้งหนึ่งร้อยหกสิบห้าศพไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มนปชแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุพายุพัดถล่มแล้วก็ลอยมาเกยหาดหลังสวนเมื่อกว่าสิบปีที่แล้วค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าสุสานของสมาคมพุทธประทีปหลังสวนนั้นตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหลังสวนอำเภอหลังสวนค่ะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสิบห้าไร่ซึ่งก็เป็นการใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับการฝังศพคนไทยเชื้อสายจีนที่เก็บศพบรรพบุรุษไว้ในฮวงซุยและก็การพื้นที่อีกส่วนหนึ่งไว้เก็บศพไร้ญาติจากพื้นที่ต่างๆนายสงวนนินรัตโนไทยนายกสมาคมพุทธประทีปหลังสวนระบุว่าศพที่มีข่าวจากชุมพรนั้นเป็นการเตรียมงานพิธีล้างป่าช้า ซึ่งจะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสมาคมพุทธศาสตร์สงเคราะห์จังหวัดระยอง ซึ่งสมาคมแห่งนี้เป็นสมาคมเครือข่ายเดียวกัน หรือที่รู้กันทั่วไปว่าเป็นสมาคมพี่และสมาคมน้อง ซึ่งมีประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันมาว่า ถ้าจะจัดการล้างป่าช้า และกรณีที่จำนวนศพที่จะล้างในช่วงปีนั้นๆมีน้อย ก็จะนำศพไร้ญาติจากสมาคมในเครือข่ายไปร่วมพิธีด้วย เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลจึงนำศพที่ขาดอายุความเกินกว่า สิบ ปีย้ายไปที่ระยองรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ศพ เช่นเดียวกับนายสาธิตศรีหฤทัยผู้ประสานงานสมาคมพุทธประทีปจังหวัดชุมพรยืนยันว่าส่วนใหญ่ศพเหล่านี้เป็นศพไร้ญาติเสียชีวิตจากเหตุพายุลินดากับพายุซีต้าพัดถล่มอำเภอหลังสวนในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมีศพลอยมาเกยหาดนับร้อยศพ ทางจังหวัดจึงให้สมาคมรวบรวมแล้วทำพิธีฝังแต่ก็มีบันทึกของตำรวจไว้ทุกศพรวมทั้งมีรูปถ่ายเป็นหลักฐานซึ่งไม่มีชื่อเพราะว่าแต่ละศพไม่มีหลักฐานติดมาแต่ก็ยอมรับว่าไม่มีการพิสูจน์เอกลักษณ์ทางกฎหมายเพราะว่าหากพิสูจน์ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายซึ่งสมาคมไม่มีความสามารถที่จะจ่ายได้ ด้านพันตำรวจเอกสุพจน์บุญชูดวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวีแล้วก็เป็นอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหลังสวนช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีการขนย้ายศพไร้ญาติบอกว่าทางสมาคมพุทธประทีปหลังสวนมีหนังสือขออนุญาตนำโครงกระดูกของศพไม่มีญาติไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดทางภาคตะวันออกแต่จำไม่ได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่และก็ตรวจสอบแล้วว่าเป็นโครงกระดูกจริงมีหนังสือขออนุญาตถูกต้องตามระเบียบจึงได้ลงนามในหนังสืออนุญาตให้ขนย้ายศพทั้งหมดไปได้ค่ะ
พักสักครู่นะคะแล้วกลับมาติดตามความ